สวัสดีครับ ผมหมงจาก Must เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์รีวิวไก่ทอดช่วง work from home เหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ครับเป็นคลิปที่ สี่ แล้ว ร้านไก่ทอดร้านเนี้ยเป็นไก่ทอดคลุก แต่ไม่ใช่สัญชาติเกาหลีครับ เป็นสัญชาติไทย โดยที่มีซอสทั้งหมด สาม ซอสนะครับ มีซอสเผ็ด มีซอสหวาน แล้วก็มีซอสไข่เค็ม วันนี้ครับเราจะพาคุณมาเจอกับ Bite Chicken ครับ ที่เราสั่งมาครับจะเป็นไก่ทอด Bite Chicken เดี่ยว หก ชิ้นในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่เขาบอกครับว่ามีซอส สาม แบบเราเลยสั่งแบบซอสผสมมาครับ มาลองดูว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไง ข้อดีคืออันนี้นะ คือสามารถสั่งแบบผสมมาได้ด้วยสำหรับใครที่อยากกินหลายรสชาตินะ โอ้ สองรสชาติครับทำแยกมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นซอสหวานนะครับ ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นซอสเผ็ดนะครับ เห็นสีปุ๊บรู้เลย เดี๋ยวผมลองซอสหวานก่อนแล้วกัน โหยืดเลย ซอสมีความคาราเมลสูงมากนะครับ ไก่เป็นไก่แบบน่าจะเป็นชิ้นสันในนะครับ ไม่มีกระดูกนะครับ อืมกลิ่นธรรมดา ไก่มีความแข็งนิดนึง ด้วยความว่าเลือกชิ้นไก่แบบนี้ครับ ความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้นุ่มมาก คือเป็นซอสหวานนะครับ แต่ไม่หวานเกินไป อันนี้กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ากินต่อได้เลยนะครับ รสชาติก็แบบใกล้เคียงกับไก่ทอดยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าเยอะมาก ฝั่งซอสหวานชิมไปแล้ว เดี๋ยวลองซอสเผ็ดดูบ้างนะครับ เป็นยังไงนะ กลิ่นไม่เผ็ดมากนะ หืมจะเผ็ด ซอสเผ็ดเนี่ยยังมีเบสหวานอยู่ มันจะเป็นสไตล์แบบหวานแล้วก็เผ็ด โดยที่ความรู้สึกเผ็ดเนี่ยกัดไปคำแรกขึ้นมาเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่นานมาก แค่มีรสชาติของพริกที่ขึ้นมาตอนแรกนะครับ ตัวนี้เขาใช้วิธีการทอดแบบแป้งค่อนข้างบาง ความกรอบอาจจะไม่ได้เป็นความโดดเด่นกัดไปอาจจะไม่ได้แบบรสสัมผัสของความกรอบขนาดนั้น กินกับข้าวหรือกินกับเครื่องเคียงผมว่าอร่อยเลย ถ้าให้พูดถึงเรื่องรสชาติเนี่ยสำหรับผมเต็ม ห้า คะแนนนะสำหรับตัวนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ สาม คะแนนนะครับ คิดว่าเป็นไก่ทอดประเภทที่เรากินได้บ่อยๆ เรื่องความคุ้มค่าเนี่ยผมกลับให้อยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนเลย ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทที่คุณอิ่มเลยอะอิ่มแบบจุกๆไปเลยนะครับ ความรู้สึกที่ว่าเอ้ยกินไก่ทอดแล้วจะอ้วนไหมอะไรเงี้ยผมมองว่าไม่น่าจะอ้วนอะถ้ากินของที่นี่เข้าไปนะเพราะรู้สึกว่าน่าจะได้ในแง่ของโปรตีนของไก่มากกว่าไขมันซะอีกนะถามว่าจะ recommend เพื่อนต่อไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า รวมๆครับผมให้อยู่ที่ สาม คะแนนครับเต็ม ห้า คะแนนสำหรับ Bite Chicken นะครับแต่ยังไงก็อย่าเชื่อผมครับไปลองสั่งดูนะครับก็จะบอกว่าซัดหน่อยไหมกับ Bite Chicken คลิปหน้าครับจะเป็นไก่ทอดอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองพาไปดูว่าร้านสุดท้ายคือร้านอะไรนะครับ ไปรอดูกัน